สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาสอนทำสร้อยคอตุ้งติ้งแบบ Y2K แบบพาสเทลนะคะ นี่ก็จะเป็น item ที่กำลังกลับมาฮิตเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำขายได้แบบหลากหลายแบบมากๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะเราเพิ่งเข้ามานะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เอ๊ะสร้อยแบบ Y2K แบบนี้เขาใส่กันยังไงเหรอ หรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยบอร์ดออกแบบลูกปัดนะคะ เป็นบอร์ดออกแบบสร้อยคอนะคะ แล้วก็เอ็นร้อยลูกปัดค่ะนี่จะเป็นเอ็นร้อยแบบไม่ยืดค่ะ ขนาด 50 0.5 นะคะ แล้วก็ตัวตะปูนะคะ ตะขอที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซ่ปลายสร้อยนะคะ ตะขอก้ามปู แล้วก็ห่วงนะคะอันนี้จะเป็นห่วงเนาะ ห่วงก็จะใช้ 2 อันนะคะ แล้วก็ใช้ stopper ด้วยค่ะ นี่ก็เป็น stopper นะคะ ที่จะใช้สำหรับการปิดปมสร้อยนั่นเองนะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นอีกก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตะปูนะคะ จะเป็นตะปูตัว T นะคะ จะเป็นตะปูตัว T คำว่าตัว T เอ้ยขอโทษ นี่คือตะปูเลข9ตะปูเลข9ก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นห่วงนะคะ ถ้าเป็นตะปูตัว T เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะแบบเป็นจุดเป็นจุดเหมือนตะปูทั่วไปนะคะ ตะปูตัวนี้ไม่ใช่ตะปูเดียวกับที่เอาไปใช้ทำกระทงนะคะ ใช้ไม่ได้เนาะคนนั้นอันนั้นมันจะเป็นสนิมนะคะอันนี้เป็นตะปูสำหรับทำเครื่องประดับนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดยาวนะคะ จะเป็นขนาด 50 นะคะ เบอร์ 5 มิลนะคะ 50 มิลนะคะ ก็คือ 5 เซน แล้วก็อันนี้เบอร์ 30 มิลนะคะ ก็คือ 3 เซนนะคะ แล้วก็คีมบีบ คีมม้วนนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ นี่ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ ส่วนลูกปัดนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ลูกปัดแฟนซีนะคะ มีลูกปัดแฟนซีหัวใจ อันนี้ก็จะเป็นมุกนะคะ ขนาด 4 มิล แล้วก็เป็นลูกปัดแฟนซีต่างๆนะคะ อันเนี้ยที่ร้านจะมีขายเป็นแพ็คนะ แพ็คละ 20 บาทนะคะ ลองแอดไลน์มาสอบถามได้ที่น้องแอดมินนะคะ เดี๋ยวน้องให้ข้อมูลนะจ๊ะ เราจะเริ่มต้นงานของเรานะคะ ด้วยการทำตัวจี้ ตัวห้อยห้อยตุ้งติ้งนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นแท่งๆเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วอ่ะเราค่อยกลับมาร้อยนะคะ เดี๋ยวเมย์วิธีการทำจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เมย์ก็จะเอาตะปูตัว T นะคะไอตะปูเลข9นะคะ ร้อยลงไปแล้วเมย์จะทำแบบนี้ก่อนนะคะ ก็จากที่เราออกแบบไว้แล้วเนาะเราใส่ลูกปัดมุกนะคะ1เม็ดนะ แล้วก็ลูกปัดรูปอะไรก็ได้นะคะ1อันเนาะที่เราคิดว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปนะ เดี๋ยวเมย์หาก่อน โอเคเมย์ก็จะเอาเป็นรูปปลาดาวแล้วกันนะคะ ปลาดาว1เม็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร้อยลงไปด้วยลูกปัด เดี๋ยวนะ เล็กๆอีกอันนึงนี่ก็แล้วกัน อันนี้สีชมพูลูกปัดเล็ก1อันนะคะ แล้วก็เรามาดูข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะมีลูกปัดเล็กอีก1อันด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะร้อยลงไปนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะเอาที่เป็นโบแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเอาเป็นจี้อะไรก็ได้นะคะ ร้อยลงไปเนาะ สมมุติว่าเมย์จะเอาเป็นตัวนี้ละกัน น้องน่าจะยาวไปหน่อย เอานี้นะคะร้อยลงไปนี่คือแล้วแต่เราเนาะเราจะทำแบบไหนนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่น้องจะหัวใหญ่ไปหน่อย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมย์ก็จะเอาตัว ตะปูนะคะเราจะจบด้วยลูกปัดตัวเล็กนะคะมุก4 มิลอีกอันหนึ่งนะเสร็จแล้วเมย์ก็จะเอาคีมม้วนนะคะม้วนเนาะเริ่มต้นก็คือจับปลายนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆม้วน ม้วนแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ร้อยกลับ แค่นี้นะคะก็จะได้ห่วง แบบนี้นะคะเรียบร้อย เราจะทำตัวตุ้งติ้งนะคะแบบนี้นะคะไว้หลายๆแบบหลายๆขนาดเลยนะคะก่อนที่เราจะร้อยนะคะทำให้เสร็จทั้งหมดก่อนแล้วค่อยร้อยลงไปในสร้อยคอนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเอาสร้อยลูกปัดนะคะมาวางออกแบบบนสร้อยคอเนาะ ในการออกแบบนะคะเราจะสังเกตเนาะว่าไอ้ส่วนช่วงข้างบนของน้องเนี่ยน้องก็จะแบบแค่ร้อยหัวใจอย่างเดียวนะคะเมย์ก็จะไม่ได้ออกแบบอะไรตรงนั้นเยอะที่สำคัญที่เมย์ก็จะมาทำนะคะเมย์ก็คือจะมาทำตรงช่วงนี้นะคะที่จะร้อยอุบะนะคะเริ่มต้นนะคะเมย์ก็จะเอาตัวตุ้งติ้งนะคะหรือว่าเมย์ก็จะเรียกชื่อน้องว่าเป็นน้องอุบะนะคะเอามาลงก่อนเนาะอันนี้เมย์จะเป็นสีชมพูนะคะเราดูตัวเลขนะคะตัวเลข0เห็นไหม0แล้วก็เราจะหาที่เป็นรูปหัวใจคู่นะคะ3ฝั่งนี้ไป3ใช่ไหมคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเวลาเราทำเนี่ยพยายามเลือกให้มันให้น้อง เหมือนกันนะคะคู่กันไว้เลยนะคะ3เนาะอ่านได้ละแล้วก็จะเรียงขนาดข้างๆนะคะให้เขาเล็กลงเนาะ ก็5ได้ไหมประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งไปใส่เหมือนกัน เดี๋ยวนะเราต้องหานิดนึง โอเคคู่นี้นะคะก็จะไว้ตรงเลข5นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมย์ก็จะเอาตรงปลายนะคะมาใส่ เมย์ชอบความแบบจบด้วยผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักดีแล้วก็เป็นเลข7นะคะ โอเคอยากให้สีเมย์จะชอบให้สีแบบ น้องเขาห่างๆกันหน่อย โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็เลข7โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงอุบะนะคะถ้าดูตรงกลางนะคะตรงนี้เนาะน้องจะเริ่มด้วยหัวใจนะคะเมย์ก็จะเอาหัวใจมาใส่ไปเลย1เม็ดนะคะ สองฝั่งนะนี่น้องจะเป็นหัวใจ2ชั้นแบบนี้นะซึ่งความน่ารักของน้องก็คือ มันน่ารักอะเมย์ว่าน้องน่ารักดีเวลาใส่นะคะนี่ก็ใส่ลงไปนะคะตรงช่วงของเลข9นะคะเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะเอาลูกปัดนะคะขนาด8มิลเนาะมาลง การที่เรามาออกแบบลงแบบนี้ก่อนเนี่ยมันจะทำข้อดีก็คือจะทำให้เรามองเห็นเนาะว่าเอ้ยสีที่เราอยากได้เนี่ยมันโอเคไหมในช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะเวลาเมย์ออกแบบนะคะเมย์ก็จะออกแบบจากตรงกลางแล้วก็แบ่งซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่เมย์ใช้ตลอดเลยนะคะ พูดง่ายก็คือให้ออกแบบทีละคู่นั่นแหละ ได้แล้ว คู่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะเอาตัว อันนี้ตัวนี้นะคะน้องจะเป็นลูกปัดกระดูกงูนะคะมีความแบบเม็ดใหญ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเอาวางตรงนี้นะคะ วางเพื่อให้มัน สวยงามนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเราจะทำเป็นคู่คู่กัน ก่อนหาก่อนแล้วก็เอา มาลงนะคะเสร็จแล้วเมย์ก็จะแหวกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาตัว เม็ดมาใส่อีก พยายามเวลาเมย์ทำเมย์จะพยายามแบบ ไม่ให้สีเขาใกล้กันนะคะ ช่องว่างไว้ก่อนเลย อันนี้ก็จะมีโทนนะคะมีหลายสีเลยมีสีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองออกแบบดูได้นะคะก่อนทำงานเนาะเราก็จะเอาสีส้มๆมาลงละ เราก็จะ ลงการออกแบบเนี่ยเราลงก่อนเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงดึงเข้าดึงออกนะคะ ได้แล้วนะคะนี่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ นะคะฝั่งนี้แล้วก็ สีเหลืองตรงนี้นะคะ โทนพาสเทลนี่ขาดสีเหลืองไม่ได้เลยนะเมย์ว่าสีเหลืองเป็นอะไรที่แบบช่วยให้งานเรามันดูแบบสดใสโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มร้อยนะคะตามแบบสร้อยคอของเรานะคะเริ่มต้นเนาะเราก็จะเอา ตัวลูกปัดมุกของเรามาเตรียมไว้ใกล้ๆมือเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเอ็นตอนแรกเมย์จะยังไม่ตัดอะไรนะคะเมย์จะแบบแค่ร้อยลงไปเฉยๆเลยนะคะเริ่มต้นเมย์จะร้อยลูกปัดมุกนะคะลงไป4เม็ดก่อน1 2 3แล้วก็4เม็ดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสลับด้วยหัวใจนะคะ หัวใจเนี่ยเวลาเราใส่เราก็จะสังเกตนะคะว่าน้องจะอยู่ฝั่งนี้เนาะเราก็ต้องหงายเอาด้านที่เป็นแบบด้านหัว นะคะด้านหัวใจที่มันเป็นแหลมๆสองฝั่งเนี่ยไว้ข้างบนนะคะแล้วก็ร้อยลงไปอีก4เนาะ1 2 3แล้วก็4โอเคเสร็จแล้วเราก็จะร้อยหัวใจอีกนะคะ อย่างนั้นเนาะแล้วก็ร้อย4ทำไปจนกว่าถ้าตามลายของเมย์ก็จะหัวใจครบ5อันนะคะ แล้วก็4นะคะโอเค อันนี้คือครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะร้อยลงไปคราวนี้เราจะร้อยลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ร้อยหัวใจนะคะจนครบแล้วเนาะครบ5ดอกแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเอาตรงแพทเทิร์นตรงนี้นะคะก็จะเริ่มจากหัวใจ2ชั้นลงไปก่อนนะคะ1เม็ดเนาะแล้วก็ใส่มุก1เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มร้อยตรงนี้นะคะร้อยลูกปัดตามแพทเทิร์นเลยเนาะตามที่เราวางแล้วก็อันนี้นะคะเอาเอ็นค่ะร้อยลงไปตรงรูเลยนะคะ แล้วก็ร้อยแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะจนครบแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะร้อยเหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดติดตะขอกันค่ะว่าเอ๊ะเราทำยังไงนะเวลาลูกค้าซื้อไปทำเองเนี่ยเดี๋ยวทำหลุดเดี๋ยวทำหลุดนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีการที่จะสอนให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตะขอกันเนาะ วิธีการทำตะขอนะคะ ก็คือเราจะร้อยเม็ด stopper นะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 2 มิลนะคะ ลงไปก่อน 1 เม็ดนะคะ เสร็จแล้วก็จะร้อยเอาห่วงนะคะ ห่วงนี้จะเป็นห่วงขนาด 3 มิลนะคะ ก็จะแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ลงไปเนาะ เสร็จแล้วย้อนตัวเอ็นค่ะ กลับไปที่ stopper นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมว่าเราน้องก็จะเกิดห่วงขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ย้อนคีม เอาคีมค่ะ บีบที่เม็ด stopper นะคะ เม็ด stopper จากกลมๆเมื่อกี้น้องก็จะกลายเป็นแบนได้นะคะ พอแบนพอน้อง stopper เขาเนี่ย stopper พอมันเสร็จแล้วน้องจะขยับไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนคล้ายๆการมัดปมเนาะ แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มี stopper เนี่ย เราก็เลยจะใช้วิธีการมัดปม เอาเนาะ แต่ว่าปัญหาก็คือพอมัดปมเนี่ยตัวเชือกเอ็นเองเนี่ยเขาจะขาดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมี stopper นะคะ stopper ก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถุงละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้ได้เยอะมากๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่ตัดเอ็นทิ้งทันทีนะ เราจะเก็บค่ะเอาเอ็นนะคะ ร้อยย้อนค่ะ กลับไปที่ตัวลูกปัดก่อนนะคะ ประมาณ 3-4 เมตรนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดเอาปลายฝั่งนี้ทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อเก็บเอ็นนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งจ้า เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ฝั่งนี้คือเสร็จเรียบร้อยละ เห็นไหมว่าน้องก็จะมีห่วง แล้วนะคะ เราก็จะตัดนะคะ เวลาเราตัดเราจะตัดให้มันเหลือสักประมาณ 10 เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เวลาเราทำงานก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือร้อย stopper ลงไป 1 เมตรจ้า เสร็จแล้วก็ร้อยห่วงลงไปนะคะ อีก1อันเนาะ แมวห่วงไว้ไหนเอ่ย โอเค ร้อยห่วงลงไปอีก1อันนะคะ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่ stopper เลยจ้ะ แล้วก็ย้อนกลับไปนะคะ เสร็จแล้วดึงห่วงไว้ค่ะ แล้วก็ขยับ จับ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงห่วงคราวนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าตรงปมเนี่ยเขาจะเหลือพื้นที่นิดนึงก็บีบได้เลยนะคะ บีบเสร็จแล้วก็ตัดตัว stop ตัวเอ็นออกไปได้เลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังไม่มีตะขอนะคะ ยังไม่สามารถใส่แบบบนคอลงไปได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ คือเราจะต้องใช้แหวนอ้าห่วงนะคะ อ้าห่วงนะ อ้าเอาห่วงตัววิธีการใช้แหวนอ้าห่วงเนี่ยก็คือน้องเนี่ยจะมีตรงห่วงนะคะ ห่วงเขาจะมีรอยอยู่เห็นไหมคะ จะมีรอยห่างอยู่ ให้เอาที่เป็นช่องว่างระหว่างที่ขี่กันนะมาอ้าบิดอ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ก้ามปูลงไป รูเล็กๆนะแล้วก็บิด เก็บ เวลาบิดเนี่ยเราต้องบิดให้ชิดนะคะ ให้ชิดที่สุดนะคะโอเคเสร็จแล้วอีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ จับระหว่างห่วงนะคะแล้วก็ปิดเนาะเสร็จแล้วโซ่ต่อปลายสร้อยนะคะใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ปิด แค่นี้ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเราจะใส่สร้อยเนาะเราก็จะใช้ตัวก้ามปูนะคะเขาจะสามารถเอามือนะคะแกะตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ เกี่ยวนะคะเกี่ยวตรงที่มันออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็เนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้สร้อยคอสวยๆนะคะ1เส้นนะคะ โอเคเดี๋ยวใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะแล้วก็ใครที่อยากได้อุปกรณ์แบบนี้นะคะเมย์มีขายนะคะเยอะมากๆเลยนะคะสามารถแอดไลน์มาสั่งซื้อได้ที่ LINE ID @lookpud นะคะตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนะ